โอ้น้ำออกเยอะแท้ โอ้ น้ำใสแจ๋วเลยครับ น้ำออกดีมากนี่ ตาน้ำไหลเนาะ สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่หน้างาน ขึ้นถนนดินครับ ก็ยังอยู่กับเจ้า 320 D2 ครับ โอ้น้ำออกเยอะมากเลยครับ นี่ครับ เขามีลูกรังก็ตักกองไว้ครับ เดี๋ยวเราก็ เอาไว้ลงครับ ถนนลูกรัง โอ้น้ำมันหมดบ้านี่ไม่ได้ซื้อน้ำมันมา น้ำมันหมดครับ ไม่ได้ซื้อน้ำมันมาน้ำออกเยอะมากเลยครับ โอ้ นี่จานไก่ครับ จานไก่ Fuso FN 527S 10 Speed ครับ จานไก่ วันนี้วิ่ง2คันครับจานไก่กับหนุ่มกิว หนุ่มบิวครับ แมคโคร 30 D2 นี่ครับ เจาะเอาดินชั้นล่างครับ เอ้า หมด กับงานวิ่งถนนดินที่เดิมครับ หน้างาน กับทางหนืดๆครับ ทางหนืดมาก ยิ่งวิ่งยิ่งหนืดครับยิ่งวิ่งยิ่งดินชั้นล่างยิ่งปิ้นขึ้นมาครับ ไปดูจะหนืดขนาดไหนครับ โอ้ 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 กับทางโหดๆเลยครับ ดู ยุบ โอ้สูบน้ำไงแหงเนาะนี่ ไม่ได้ซื้อน้ำมันมาเลย นี่ครับ เอื้อมสุดบูม โอ้นั้นลูกรังตัวนั้น ใส่ปูกระบะก่อนครับเดี๋ยวติดกระบะ เยอะ จานไก่ไม่มีกันชนครับ เอื้อมสุดบูมเลยครับ นี่มาดูมุมนี้ดีกว่า นี่ เราก็จะใส่ไม่เยอะครับ เราก็จะใส่แค่5-6 ตัก วันนี้เริ่มเพิ่มไป1ตักครับปกติเราใส่5ตัก ข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ ชั้นนาดินเป็นดินทราย แล้วก็ชั้น2เป็นลูกรัง หลุดจากชั้นลูกรังก็เป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวขาว นี่ครับ กดเลยครับสุดบูม อ๋อดูจานไก่ที่หนึ่งครับ โอ้จานไก่สับร่องครับ ราชาบ่อดิน Fuso FN 527S 10 Speed นี่ครับ มีตัวต่อลูกพ่วงนะครับ ราชาบ่อดินครับ ไปแล้วครับ เสียงเทอร์โบโหดๆเลย นี่หนุ่มเบี้ยวก็จอดรอ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะปรับเกรดทางให้ครับ ให้วิ่งง่ายๆ สบายสะดวกสะดวกหน่อย ต่อคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ จุงกะ สวัสดีครับ